สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมนะครับ ช่องเจนธนพงศ์คำผุนร่วมมิตรครับพี่น้อง มื้อนี้ผมกับสิพาพี่น้องนะครับ มาดูบ้านสวนนะครับ เป็นบ้านของผมเองพี่น้อง ว่าเป็นจังใดแน่นะครับ พี่น้อง ว่าผมมาอยู่บ้านเป็นจังใดแน่ บรรยากาศเป็นจังใดแน่นะครับ พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปรับชมกันเลยครับ เชิญครับ ครับพี่น้องครับมาถึงหน้าบ้านนะครับ จุดแรกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง อันนี้คือทางเข้าบ้านผมนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็คือหน้าบ้านนะครับผมจะไปดูไปจะพาไปดูสวนหน้าบ้านนะครับ ว่ามีอหย่างแน่นะครับ ผมก็บ่มีโอกอ่าไม่ได้มีโอกาสได้อยู่นะครับแต่ช่วงนี้นะครับ เนื่องจากว่าไปแสดงหมอลำเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือจุดแรกนะครับก็คือ ต้นบักเขียบครับหรือว่าน้อยหนานั่นเองครับพี่น้อง อันนี้คือสวนจุดแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ อันนี้เป็นจุดหน้าบ้านครับพี่น้องกำลังเป็นหน่วยเลยครับพี่น้องนี่นะครับ นี่คือสวนหน้าบ้านนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ค่ะอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงพี่น้อง น่าจะเป็นมะม่วงสามฤดูนะครับ พี่น้องเพิ่งเอามาปลูกนะครับ นี่ครับกำลังออก ลูกออกหลานเลยครับพี่น้องนี่กำลังเป็นหน่วยนะครับกำลังเป็นหน่วยออกลูกออกหลานครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็น ต้นชะอมครับพี่น้องหรือว่าผักคานั่นเองนะครับนี่นี่ครับ ส่วนหน้าบ้านส่วนมากจะเป็นอ่าของกินพี่น้องเป็นผลไม้เป็นมะม่วงแน่เป็นชะอมแน่ครับลุงเพิ่นปลูกไว้ครับ ผมบ่ได้มีโอกาสได้ปลูกนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนน้อยหน่านะครับ อันนี้น่าจะเป็นละมุดพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นต้นละมุดนะครับ น่าจะเพิ่งเอามาปลูกปีนี้พี่น้อง นี่ก็ต้นน้อยหน่านะครับ ต้นมะเขียบนั่นเองพี่น้อง อันนี้ก็จะมะนาวนะครับ พี่น้อง นี่กำลังเริ่มเป็น เป็นหน่วยพี่น้องกำลังเริ่มเป็นหน่วยนะครับกำลังเริ่มเป็นออกลูกนะครับ พี่น้อง เรียกว่าเป็นบ้านสวนแบบพอเพียงมีสุอย่างสุแนวพี่น้องนี่ครับ นี่นะครับ นี่ต้นหนึ่งผ่านไปครับ ฝั่งนี้ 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 ฝั่งนี้น่าจะเป็น ต้นมะกรูดพี่น้อง ต้นมะกรูดนะครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นพุทราสามรส บักทันสามรสพี่น้อง นี่ครับ พาพี่น้องลัดเลาะบ้านสวนครับพี่น้อง อันนี้มะนาวครับผม ต้นมะนาวนะครับ ฝั่งด้านนี้จะเป็นไม้ประดับ เป็นต้นกล้วยพี่น้อง เป็นต้นกล้วย เป็น ต้นมะนาวนะครับ อันนี้ต้นหมากพี่น้อง มีกล้วยนานาพันธุ์พี่น้อง นี่ นี่ครับ อืม ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะขามเทศหวานพี่น้อง ถึงฤดูดกดกเลยครับ ทั้งได้กินทั้งได้ขายต้นเดียวก็กินบ่หวาดบ่ไหวครับพี่น้อง ต้นเดียวก็รับประทานไม่ไหวนะครับ ฝั่งหน้าบ้านก็จะเป็นส้มโอพี่น้อง ส้มโอนะครับ อืม นี่ครับ กำลังออก กำลังออกลูกออกหลานพี่น้อง ถือว่าปีนี้ก็น่าจะดกอยู่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมพี่น้อง ย่างไปฝั่งคุณ พาพี่น้องไปดู ฝั่งนู้นนะครับ จะพาพี่น้องไปดูฝั่งนู้น เนื้อที่ก็สิประมาณห้าไร่พี่น้อง ตั้งอยู่ที่บ้านเมืองทองนะครับ ตำบลแวงใหญ่ อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเที่ยวนะครับ ก็เชิญนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ถ้าผมอยู่นะครับ ถ้าผมบ่อยู่ก็อีกเรื่องหนึ่งพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงผู้ใดนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ที่ยังไม่ได้ปลูกอะไรพี่น้อง จะพาพี่น้องมาดูอีกหนึ่งจุด อันนี้ก็งัวครับ วัวนะครับ เพิ่งเลี้ยงไว้พี่น้อง ก็เลี้ยงไว้นะครับ เขาก็ซื้อมาปีนี้ น้องน่าจะตั้งท้องพี่น้อง น่าจะออกประมาณสิ้นเดือนนี้ อันนี้หมาน้อยหมาครับ หมูยักษ์ นี่ มานะครับ พาพี่น้องเดินชมบรรยากาศ ตอนเย็นๆที่บ้านนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระน้ำพี่น้อง สระน้ำต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยนี่มีบักม่วงพี่น้อง น่าจะเพิ่งปลูกนะครับ น่าจะเพิ่งปลูกปีนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นสระน้ำลึกพอสมควรพี่น้อง นี่ครับ น่าจะลึกพอสมควร ฝั่งคุณก็จะเป็นสระน้ำคือกันครับพี่น้อง อันนี้ผมเอาบรรยากาศมาฝากนะครับ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นป่ากล้วย เป็นต้นกล้วยพี่น้อง เป็นป่ากล้วยนะครับ สำหรับพี่น้องย่างชม ฝั่งทางนี้นะครับ น่าจะเป็นป่ากล้วยพี่น้อง ป่า ป่ากล้วยนะครับ นี่ครับ กล้วยนานาพันธุ์พี่น้อง เรียกว่าอยู่ในป่าเนี่ยครับตอน อยู่ในป่าเลยทีเดียว นี่ครับ นี่ก็จะเป็นโซนป่ากล้วย นี่ไก่นะครับ ยายเพิ่นเกี่ยไก่ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ พาพี่น้องเที่ยวบ้านนะครับ
เอ๊ะจะไม่ได้ถือมานี่
นี่ครับพี่น้อง อืม นี่ก็ เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้อง พี่น้องท่านไหนมัก คนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ